กัดตรงข้างหน้านี่ครับ ก็ตีไปเนี่ยครับ กัดอยู่ใกล้ๆนี่เอง กัดกระดี่จัดเต็มนะครับ โอ้โห เกือบหลุดครับตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าดึงแรงเนี่ยหลุดแน่เลยครับ เนี่ยครับ ติดอยู่แค่นี้เอง โอ้โห นะครับ หลุดเลย เพราะว่าตัวเบ็ดมันค่อนข้างเล็กนะครับ เวลาดึงปลาขึ้นเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ ว่าปลามันติดสนิทไหมนะครับผม ถ้ามันติดไม่สนิทเนี่ยเราต้องค่อยๆนะครับ แล้วก็จับจังหวะดึงขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรช้อนก็หาอะไรช้อนนะครับแต่ถ้าเป็น gripper หนีบเนี่ยโอกาสหลุดสูงเลยครับ เพราะว่ากว่าจะเอา gripper เข้าปากมันได้เนี่ย หลุดก่อนแน่ๆครับ มันดิ้นไปดิ้นมานะครับ กระดี่จัดเต็มครับตัวนี้ ก็หมายโล่งๆนะครับ ลองใช้กระดี่ดู ตรงนี้ก็เอามา test นะครับ ก็จะ test ให้หมดทุกๆสีเลยนะครับ ก็ตอนนี้สีแดงก็กินนะครับ ก็จะ test ดูว่า ปลามันกินทุกสีจริงๆนะครับผม ตรงนี้สภาพหมายเป็นเป็นคลองนะครับ คลองยาวๆออกไปนู่นเลย แล้วก็ที่มันกัดตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นช่วงระหว่างปากท่อนะครับ ปากท่อมาคลองฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างรกนะครับ ปลามันก็มาอออยู่แถวๆปากท่อนี่แหละ ก็อาศัยตีตามปากท่อนะครับผม โอเคครับ ถ้ามีตัวนะครับ ได้ผลดี เป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับ ปลาจะไม่ค่อยระแวงเท่าเหยื่อผิวน้ำนะครับ หมายโล่งๆครับ ลองเอาลงดู กระดี่จัดเต็มครับ สายพอดีพอดีกระดี่จัดเต็ม สุดยอดมากครับผม เหมาะกับปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเล็กๆ ปลากระพง ปลากระสูบก็ได้นะครับ ได้ผลได้ผลอยู่ครับ โอเคครับ